สวัสดีครับวันนี้นะครับ จำลองการตายตลอดไป มึงโหลดชาใช่เหรอ <coughs> ติดลิขสิทธิ์ไหมวะ อ้าว มันคือโหลดชาแท้ <coughs> เฮ้ยซื้อดิ เออ Come help you skip it is I want my end be ไม่มีอะไร คนเยอะจังวะ คนคือเยอะแท้ สามสิบ Come help you help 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 you Kurt Cobain ให้ขาตัวตายวะ สามสิบเหรียญตาย เสื้อขาวเสื้อขาวอยู่ไหน Kurt Cobain โอ้นะ ダメダメ。待って待って。ないものかろうかもなさし。えんめなきのこらがしたこらた。手をするけどあらがしたこて。ラモいあまきまいけでなってね。たまにこなむでこんて。いしとりもちゅうなひみし。しめやかいてたかなここ。คอม Hell Hell It's I want me and be Hell Hell It's I know as me heavily heavily heavily. No, I'm done, I'm gone. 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 อืม ถังขยะ มีคนตาย ปิงติ งอบ่ปิง หยิบได้ จะเล่นเกม เกมอะไร เกมเกย์ อ๋อ บอกห้านี่ไหม เอาบอกห้าตัวนี้ที่กูไปต่อมันไหมมันตายแล้วบ่ ไม่ได้รอบ บอกสเปรย์เด้งหนึ่ง อาหารนี่อาหาร ไม่มีเงินนี่อืมอะไรนะ โอเคก็ อืม คอม ฮาซิโว ฮาซิโอ อิซายอ and be เก็บดี อ๋อ เรายังไม่ได้เปิดเลย เปิดอะไร เปิดร้าน ร้านอะไร ร้านขายส้มตำ ตำอะไร ตำปูปลาร้า ร้านอะไร ร้านละเลย เลยอะไร เลยเลยไปนู่น นู่นอะไร นู่นไง ไงอะไร ไง ไงยัง งังไง ไงไง กินจะแท้จริงเฮ้ยเป็นอาญานคัก อ๋อ
I will send my condolences to your kangaroo wife.
เอ้า เขาก็บอกถูกยิ่งถูกยิ่งมาโอ้ เฮ้ย โง่แท้ล่ะ <coughs> ทิ้ง มันคือว่าลงมานี่ ชูดบาส ไม่ลง มันกดไผวะ แม้รอบ <coughs> ได้เจ็ดสิบครั้ง เควิน เวดเวดจูเนียร์ เจนกี้ เจนกี ไผวะ ตก No, I'm done having gone. <coughs> เอาไปใช้ดีวะ Come, hell zero, hell zero. Is I know I am to be. มันคือว่าหุบยิ้มวะ กูสิขาดสารอาหารตาย เฮ้ย เอาวะ โดดลงมาไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ็ดอีหลังอยู่น้ออีแม่ อยากโดดละแม่ง <coughs> โดด โดดมา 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 โดดไผวะ Hi Hi Hi.
Batter up.
เป็นเวลาฮีโร่ กูคือว่าตายวะ <sighs> จบแล้ว เอ้า ฮิตบ็อกมั่ง เราก็ต่อเราก็ต่อแล้วมันยิงต่อต่อได้ไหม No, I'm done having gone. สิบสามละสิบสามนาที สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด No, I'm done. ฮะ เสียงเกมกูอยู่ไหน ฉันอยากจะค่ะแม่ ใช่ เน็ตค้างยังหนีเว้ย เน็ตกาก บวก โอ้อามนอนแอบกัน เอา เอา เกมก็ค้างแม่มเงย คุย เอา เออ แต่ไปนี้เป็นสิ่งที่แนะนำไม่ให้ทำในชีวิตจริงเด็ดขาด
Ah, you screwed up now. What? Oh, come on.
Come, Chelsea, Chelsea, is I walk with you. โอ้โหโหโห